กระถินต้นนี่ มันมีฝักแล้วนะ ฝักมันแก่แล้วนะ เดี๋ยวจะเก็บ <laughs> เอาไปกินส้มตำ โอ้ย มันจะแก่เกินไหมเนี่ย โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ มันแห้งแล้วนะ แห้งแล้ว ได้ไหม
เนี่ย พี่องค์ เอาขอหน่อยอ่ะ
โอ้
ใช่ เอาขอหน่อย
เดี๋ยวถือเอาถือยายก่อน นี่มันฝักแก่มันถือไว้ก่อน เดี๋ยวไปกินส้มตำ นี่แก่แล้ว เดี๋ยวจะบังกล้องที่เดี๋ยวอัดคลิปอยู่นะ มาที่มารับยายสิ โอ้โห บอกให้มารับยายแล้วไปเดินนั่นแหละ โอ้โอเค มันจะกิน นี่มาเก็บสิลูก นี่ได้อันหลายอันอยู่ด้วย มันหักไปเลย โอ้โห แล้วมันจะแก่เกินไหมนะ อันนี้แก่ อันนี้แก่เกินไป พี่น้อง นี่กระถิน โอ้ย บุกขึ้นมา เอามากินส้มตำพี่น้อง เนี่ย ฝักกำลังกินนะค่ะนี่ ฝักพอกิน อันนี้แก่เกินไปปะนี่ ไม่เคยได้ดู ผ่านไปผ่านมาไม่ได้ดู แก่แล้วนี่ แก่แล้วก็มี เออ โอ้ อันนี้งามเลยนะ อันนั้น กินส้มตำอร่อย นี่พี่น้อง กินส้มตำแซ่บเนาะ <laughs> ตำมุกกล้องยายยอคือยังเหินฟ้าไปแต่พี่น้อง บอกให้หลานมาเก็บกระถินให้ก็บ่มาเก็บแต่หลานน้อยข้อยก็เลย ไปตีไม้เล่นอยู่ อึ๊บ เก็บกระถินไอ้นี่ไปกินกับส้มตำจ้ะ ผ่านไปผ่านมาไม่เห็นกระถิน อยู่หน้าบ้านแต่ว่าไม่ได้สังเกต ว่ามีกระถิน นี่ได้พอกินอยู่พี่น้องจ๋า นี่ได้หลายเติบอยู่แล้วล่ะ นี่พุ่มใหญ่เลย นี่เห็นไหม <laughs> ไปกินส้มตำจ้า